ตาดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง สอง หรือสามดีครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ สิ่งต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์ครับ แล้วก็รู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นและใจเย็นครับ และสิ่งที่ทุกคนปังมากพอตัวมากอย่างน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ มาที่ชุดที่สองมานะครับ สิ่งต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องเป็นคนขยันและแววเก่งๆนะครับ เราออนลงความไปได้และสิ่งที่ช่วยคุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะตัวเองค่ะนะคะ มาที่ชุดที่สามมานะครับ สิ่งต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ และปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องรู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นครับ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนิดนึง และอย่าเหวี่ยงแรงพร้อมรักและเห็นคุณค่าในตัวเองครับ พร้อมรู้ว่าเขารักให้ได้สักนิดนึงครับ แล้วสิ่งจะช่วยคุณปังโคตรมากอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเป็นขวัญใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามจากก็รบกวนกดติดตามจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชรหมอด้วย สวัสดีครับ